นี่เธอ ถ้าอยู่ๆบ้านไฟไหม้ขึ้นมาจะทำยังไงดีล่ะ
ทำประกันสิเธอ
ถ้าขับรถไปแล้วรถชนขึ้นมาจะทำยังไงดีล่ะ
ทำประกันสิเธอ
แล้วถ้าเครื่องจักรที่โรงงานเกิดพังขึ้นมาล่ะ จะทำยังไง
ก็ทำประกันสิเธอ
แล้วประกันที่ไหนเขาจะครอบคลุมขนาดนี้ละเธอ
ก็นี่ไงเธอ สยามซิตี้ประกันภัย เขาเป็นผู้นำด้านการทำประกันภัยมากกว่า 60 ปี ให้บริการด้านประกันวินาศภัย ครอบคลุมทุกประเภทเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นประกันภัยทรัพย์สิน ประกันภัยทางทะเลและขนส่ง ประกันภัยรถยนต์ ประกันภัยอุบัติเหตุ และประกันภัยอื่นๆ อีกมากมาย
สยามซิตี้ประกันภัยคือความอุ่นใจของคุณ สาขานครปฐมโทร 034-219-498-500 หรือ 02-202-9500